สวัสดีครับพบกับ ช่อง Truck Sumomax นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเอาทรายนะครับ เลี้ยวข้างหน้านี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงโค้งพอดีเลย เดี๋ยวดูรถก่อนว่ามีรถออกมาหรือเปล่า ท่านี้หยุดไปนานแล้วนะครับเพิ่งจะเปิดเมื่อต้นเดือน มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยครับ บางไอชานะครับ โขงพระ ท่านี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งตัวโขงพระเลยนะครับ เรา ข้างหน้ากันเราจะจอดแวะ จ่ายค่าทรายไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าวันนี้ ราคาจะเหมือนเดิมนะครับหยุดไปนานแล้วท่านี้ ยังราคาเดิมนะครับ เขายังทำเขื่อนกันน้ำไม่เสร็จเลยนะครับนะรถยังทำงานกันอยู่นะตรงนี้จะเป็นถนนตัด เลาะ มาเจอรถหล่อพอดีเลยครับ ทรายเยอะอยู่นะครับเนี่ย ตรงยูเทิร์นมันจะแคบหน่อยนะครับ เรียกว่ารถไอ้หางผมยาวมา เดี๋ยวรอเขาตักตอนนี้ตักใส่แม่อยู่นะครับ ตัวแม่ใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้เขาใส่ตัวลูกก่อน จ่ายทรายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ออกไปจอดข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวคลุมผ้าก่อนครับเดี๋ยวก็กลับร้านกัน คลุมผ้าเสร็จแล้วนะครับไปเดี๋ยวเรากลับร้านกัน โอเคสวัสดีครับ